ระดมกวาดล้างปราบปราม ลักลอบเล่นการพนันทายผลฟุตบอลโลก สองพันสิบ ในระหว่างวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสาม จะมีการแข่งขันฟุตบอลโลก ครั้งที่ สิบเก้า ณ ประเทศแอฟริกาใต้ โดยมีการถ่ายทอดสด ผ่านทางสื่อสารโทรทัศน์และสิ่งอื่นๆ ให้ประชาชนได้ชมการแข่งขันทั่วโลก คาดว่าจะมีผู้ลักลอบเล่นการพนัน ทายผลการแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำความผิดกฎหมาย อีกทั้งยังเป็นการ ก่ออาชญากรรม ในกลุ่มคดี ชีวิตร่างกายเพศและประทุษร้ายต่อทรัพย์อีกด้วย ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลในการป้องกันปราบปรามการลักลอบเล่นการพนัน ทายผลฟุตบอลโลก โดยให้ออกตรวจตราสถานที่ ต่างๆ เป็นต้นว่าสถานบริการ สถานบันเทิง โรงแรม ร้านอาหารทั่วไป หรือสถานที่อื่นๆ ที่เปิดให้บริการรับชมการแข่งขันฟุตบอล ซึ่งอาจมีการแอบแฝงจัดให้มีการเล่นการพนันทายผลฟุตบอลขึ้น โดยเฉพาะเน้นหนักสถานศึกษาในแต่ละแห่ง สถานีตำรวจภูธรเมือง mukdahan จึงได้จัดกำลังทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบ ออกตรวจตาตามสถานที่ดังกล่าวที่กล่าวมาแล้ว
การแข่งขันฟุตบอลโลก ซึ่งแม้ว่าจะจัดขึ้นห่างไกลจากประเทศเราหลายชั่วโมงก็ตาม แต่ก็เป็นกิจกรรมที่ ทุกคนสนใจ ทุกคนติดตาม แล้วก็ที่สำคัญเป็นกิจกรรมที่ ชักจูงใจ ให้มีการติดไม้ติดมือติดปลายนวมกันได้โดยง่าย ในฐานะที่เราเป็นเจ้าพนักงานผู้ปฏิบัติหน้าที่ ผมคงต้องขอความกรุณาเหมือนกับที่ได้ขอไว้ในหลายๆเวทีนะครับว่า วันนี้ เราคงต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด พวกเราเป็นเจ้าพนักงานตำรวจ เราเป็นตำรวจตลอดชีวิต เราเป็นตำรวจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้ ไม่ว่าเราจะสวมเครื่องแบบหรือไม่สวมเครื่องแบบก็ตาม หน้าที่ของเราก็คือพิทักษ์สันติของราษฎร เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมหวังใจว่าทุกท่าน คงจะได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของท่านอย่างเต็มที่